ก็อยากจะหนุนใจว่า บางครั้ง ในการรับใช้พระเจ้านะคะก็ไม่ได้ราบรื่นแล้วก็ ไม่ได้ดีไปหมดทุกอย่างเนาะมีอุปสรรคอยู่แล้วทุกคนแต่ก็ไม่เหมือนกันเนาะก็แต่ว่าให้เราเนี่ยมองไปที่เป้าหมายที่เราตั้งไว้วันแรกที่เราอยากจะไปรับใช้พระเจ้าวันนั้นเราคิดยังไงแล้วก็ไปใช่ไหมก็ให้มีความคิดนั้นอยู่ในใจของเราเสมอนะให้มีไฟอยู่เสมอไม่ต้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นกำลังในการรับใช้ของเราเลยก็คือ เพื่อนนะเพื่อนที่สำคัญนะ เวลา รับใช้แล้วก็ เหงาหรือว่า รู้สึกว่าหมดไฟหรือว่าไม่มีกำลังฝ่ายวิญญาณอะไรอย่างนี้ก็สามารถให้เขาอธิษฐานเผื่อได้คุยกันได้อย่างเงี้ยพี่อยู่ที่ซาเจหรือว่าที่บ้านถ้ำก็อยู่ใกล้พี่คิมใช่ไหมอยู่ใกล้หลายๆคนก็ คุยกันหนุนใจกันอย่างเงี้ยก็ทำให้มีกำลังนะก็ให้หาเพื่อน ไว้เยอะๆเวลาเรา แบบไม่สบายใจหรือว่าท้อแท้ในงานรับใช้ก็สามารถให้เขาอธิษฐานเผื่อเราได้นะคะก็ขอบคุณมากค่ะที่ได้แบ่งปัน
โบสถ์ที่เราไป นมัสการอยู่ตอนนี้นะคะก็เขาเป็นอะไรอ่ะคริสตจักรเขาเป็นคนไทยใหญ่แล้วก็ศิษยาภิบาลที่รับผิดชอบที่นั่นก็จะเป็นลูกครึ่งไทยใหญ่กับอังกฤษแล้วก็เป็นหอด้วยเป็นคริสตจักรด้วยเราก็ได้มีโอกาสเข้าไปก็ บางทีก็คิดว่าคิดแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าหรือว่าพระเจ้าจะนำเราไปที่คริสตจักรแห่งนั้นเพื่อที่จะให้เราได้มีโอกาสร่วมรับใช้หรือเปล่าเราก็ใช้เวลาในการ1 ปีเพื่อที่จะให้โอกาสพิสูจน์กับชีวิตเขาแล้วก็รวมถึงครอบครัวของเราด้วยว่าเราเหมาะหรือว่าเราอยากจะรับใช้ที่นี่ไหมอะไรเงี้ยก็หลังๆมาเนี่ยเขาก็เริ่มเปิดโอกาสให้พวกเราเข้าไปช่วยในการที่จะสอนอนุชนแล้วก็ ให้พี่อาเชแบ่งปันกับผู้ใหญ่บ้างอะไรเงี้ยเนาะที่นั่นเป็นหอมานานแล้วเราก็คนที่ไปนมัสการส่วนใหญ่ช่วงแรกๆอ่ะจะเป็นแค่คนในหอไงคนนอกไม่ค่อยมีแล้วทีนี้ครอบครัวเราไปคนข้างนอกก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็เลยคิดว่าพระเจ้าอาจจะอวยพรเราในด้านนี้เพื่อที่จะไปเริ่มต้นกับเขาด้วยกันหรือเปล่านะคะตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงที่อธิษฐานอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพี่อาเชกับพี่ซิมก็รู้สึกว่าพระเจ้าเนี่ยชอบนำให้เราไปทำงานกับเด็กกำพร้าซะส่วนใหญ่เนาะก็เลยอยากจะฝากหัวข้ออธิษฐานเผื่อก็คือให้เราตัดสินใจได้ว่าเราจะร่วมรับใช้กับเขาไหมหรือเราจะ
มีเป้าหมายในการรับใช้ก็คือเป้าหมายก็คือในชีวิตผมเนี่ยผมจะไปอยู่
วางแผนไว้ว่าอย่างไรบ้าง
เขาเรียกว่าประกาศกับอาของผม ที่โมซานะฮะอาของผมเนี่ยเป็นประธานที่ประธานไม่ใช่ประธานของศาสนาผีศาสนาเดิมอ่ะ แล้วเขาเป็นหัวโจกที่เขามีเบื้องหลังที่อาวุธที่ร้ายแรงก็ยังมีอยู่ของเขาอยู่นะครับเขาสามารถบังคับให้180ครอบครัว180หมู่บ้านเนี่ยคือไม่ให้ใครเข้าไปประกาศในนั้นได้ มีอำนาจของเขาเยอะ แล้วก็ผมก็ไปใช้ชีวิตของเขาเพื่อที่จะค่อยๆถ้าหัวโจกเขาได้เนี่ยทุกอย่างก็ได้หมดละ
อันนี้คือระยะอันใกล้หรือว่ายาว
ก็มีเป้าหมาย
เดี๋ยว
ก็
ยาวมากเนาะ
ระยะใกล้นะครับ
อ่ะใกล้
ประมาณจะจบแล้วก็
intern เสร็จก็ไปเลย
intern เสร็จแล้วก็มาเปิดประตูเมื่อไหร่ผมก็เดินทางแล้วนะ
อ๋อ
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ก็ชื่อลิตานะคะ ก็ถึงแม้ว่าเราจะเจออนุชนในหลายรูปแบบใช่ไหมคะ เด็กๆหลายคนเขามีพฤติกรรมแต่ละอย่างที่ไม่เหมือนกันนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้ตัวหนู แล้วก็คิดว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนั่นก็คือว่าก็ยังมีอนุชนอีกส่วนน้อยๆที่เขาตั้งใจและเขาก็อยากจะรู้จักกับพระเจ้านะคะ อันนั้นก็เป็นกำลังใจให้เราเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณนะคะปรบมือให้พี่ลิตานะคะ
ใช่ก็คือเจอเด็กหลายรูปแบบก็เลยบางครั้งเราก็รู้สึกท้อเหมือนกันเพราะว่าเด็กบางคนอาจจะพูดบางอย่างที่ตามความรู้สึกของเขาแล้วก็เราอาจจะรับไม่ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อย่างหนึ่งที่เรียนรู้คือเราต้องรับฟังเขาเพราะว่าในช่วงวัยแบบนี้เขาจะเริ่มมีปัญหากับเพื่อนกับครอบครัวแล้วก็ที่ช่วง2-3 เดือนที่ผ่านมาก็ได้เรียนรู้ว่าเราต้องเป็นผู้ฟังที่ดี เราอย่าเพิ่งให้คำปรึกษาอะไรกับเขาแต่ว่าในช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เด็กอยากจะพูดความรู้สึกของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ตั้งใจว่าจะเป็นผู้ฟังที่ดีสำหรับเด็กแล้วก็จะอธิษฐานเผื่อเขา
ก็ อยากหนุนใจคือคำหนุนใจใช่ไหม อย่าให้ระยะทางเป็นอุปสรรคในการรับใช้พระเจ้านะครับนะ ไม่ว่าจะทุกข์ท้อแค่ไหนใช่ไหมให้เราสู้ต่อไปนะครับ เดินเดินตรงอย่างเดียวเดินเดินเรื่อยๆ
ดูได้สร้างมากเลย
เดินเดินเรื่อยๆนะครับอาจจะช้าหน่อยก็เดินเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็
พ่อแม่เราเนี้ยอย่างพ่อแม่เราเนี้ยมันก็เหมือนกับว่า ไม้แก่ที่ไม้ที่ดัดยากแล้วใช่ไหม อะไรที่เราพูดเท่าไหร่เขาก็ไม่เข้าอยู่ดี พี่บาสเขาก็รู้ดีเรื่องพวกนี้ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นผมอย่างเงี้ยหรือว่ารุ่นน้องๆที่อยู่ตอนเนี้ยถ้าเขาเติบโตขึ้น บทของเราก็น่าจะดี
มีจุดยืนในพระคัมภีร์ที่ชัดเจน
ปีที่สองแล้ว
นะหนุนใจก็คือ หลายๆคนเนี่ยที่กำล
เราเริ่มตั้งกรรมการจริงๆปีที่แล้วนี่พี่
ังฝึกงานอยู่ตอนนี้และหลายๆคนก็อาจจะยังกำลังเรียนอยู่และในหนีไม่พ้นก็คือการรับใช้ในพระเจ้าไม่ว่าจะในคริสตจักรหรือใน
วัน ใช่ ปีกว่าปี
มูลนิธิในหอพัก
เราตั้งกรรมการตอนที่
สิ่งหนึ่งที่ต้องเจอก็คือเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงาน
ตั้งจริงๆเป็นทางการตอนที่สิงคโปร์เขามา
บางทีคือ มันมีทั้งเพื่อนร่วมงานที่ไปกับเราได้แล้วก็
วันนั้น
ไปกับเรา
ใช่หรือเปล่าพี่
ไม่ได้ก็มีก็คือคนที่มาคัดค้านเราเนี่ยแต่จุดหนึ่งที่เราสามารถจะทำได้ก็คือการพึ่งพาในพระเจ้าแล้วก็
ใช่
อย่างที่ผมทำอยู่ก็คือว่าขอพระเจ้านำ ให้พระเจ้าเป็นคนที่ชี้นำหรือว่าให้พระเจ้าเป็นคนที่ จัดการกับ บุคคลเหล่านี้ นะบุคคลเหล่านี้บางทีความคิดเขาก็อาจจะถูกอาจจะตรงอย่างเงี้ยความคิดเราอีกแบบหนึ่งแต่ถามว่าทั้งสองอย่างเนี้ยเป็นการเสริมสร้างในทางเดียวกันไหมเป้าหมายเดียวกันไหม ก็อาจจะ อาจจะเป้าหมายเดียวหรือว่าอาจจะไม่ใช่เป้าหมายเดียวก็มีอย่างเงี้ยแต่ทั้งหมดนี้คือฝากไว้ในพระเจ้าให้พระเจ้าคลี่คลายเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้ก็คือว่า วางไว้ ถ้าเราไปพูดไปทำ ไม่สามารถจัดการปัญหานี้ได้แต่ให้พระเจ้านำก็สามารถจัดการปัญหานี้ได้เพราะนั้นเราต้องเจอแน่นอนก็ฝากไว้ตรงนี้ว่าให้พึ่งพาในพระเจ้าให้มากที่สุด
ก็ อยากจะหนุนใจและชูใจนะครับว่า ถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าจะทำบางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้น ถ้าเรามีความเชื่อแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือการกระทำของเราจะผลักดันให้เราทำในสิ่งที่ควรจะทำมากขึ้นเช่นสมมุติว่าผมเชื่อว่าคริสตจักรเอมานูเอลบาห้านี้พระเจ้าจะทรงทำงานเปลี่ยนแปลงพวกเขาให้เขาเติบโตมากขึ้นสิ่งที่ผมเชื่อนี้ทำให้ผมลงมือทำโดยการเตรียมพระคัมภีร์อย่างดี หนุนใจเขาเยี่ยมเยียนเขาคือใช้ความรักของพระเจ้าในการบางอย่างที่มันไม่ดีเราก็เตือนด้วยความรักแล้วก็เยี่ยมเยียนเขาอันนี้คือสิ่งที่ความเชื่อเป็นแรงผลักดันให้ผมได้ทำอะไรที่แบบสุดความสามารถได้ทุ่มเททั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของผมครับ